สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับนัดน้อยร้อยลีลาจ้า <laughs> วันนี้มากับจ่าเข้ม <laughs> จะเล่นใหญ่ทำไมขี้เกียจพาไปโรงพยาบาล
สวัสดีครับจ่าเข้มรถซิ่งครับผมนะเมื่อต้องการก็เติมเต็มให้
โอ้ จ้า จ้า
วันนี้มากับน้อง
นัด
นัตตี้นัดน้อยนัดใจนัดเล็กนัดสมอ
น้อยนัตตี้จะนัดอะไรก็แล้วแต่ จ้า
นัดไม่เล็ก นัดเล็ก
ไม่เล็กไม่เล็ก
โอเคนะฮะ
จ้า
<laughs> นะวันนี้ผู้ใดหารถเซประตู
จ้า
มาแล้ว
โต
ชวดเลย
โยต้า Hilux Vigo 2.5 ปี 2013จ้า
ครับผมเครื่อง2.5 4ประตูตัวเตี้ยนะครับวันนี้เราหามาให้แล้วนะครับ
จ้า
รุ่นนี้หายไปนานมากนะครับกว่าจะพลิกแผ่นดินกว่าจะขุดขึ้นมากว่าจะไป
หายไปนาน เพื่อพี่น้องประชาชน
ใช่กว่าจะไปควานหากว่าจะไปบ่วงไปคล้อง
จ้า
แล้วแม่มีคันเดียวด้วย
จ้า
นะวันนี้มาเลยฮะวันนี้เปิดราคาขายอยู่ที่
474,000 บาทจ้า
<laughs> วันนี้ใช้เงินออกรถเพียงแค่
999 บาท
โอ้ยนะฮะแล้ววันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษใส่ไข่ใส่น้ำเปล่านะครับปีนี้ทั้งปีเอาไปผ่อนเพียงแค่
จ้า จ้า 6,400 บาทจ้า
นะเราช่วยซับค่างวดให้งวดละ
3,000 บาท 7 งวดไปเล้ย
โอ ยนะสบายสบายชิวๆนะครับปีหน้าปี65ค่อยผ่อนราคาเต็มอยู่ที่
จ้า 9,400 บาทจ้า
โอ้นะวันนี้เราดาวแค่999 บาทนะฮะอยากผ่อนถูกอยากผ่อนเบา
จ้า จ้า
ทำไง
ก็
ดาวเพิ่ม
ดาวเพิ่มมาเลย
เอาเลย <laughs> งงนะแล้วแต่สะดวกครับผมเราให้ดาวแค่
ชงก็ไม่บอก
1,000 บาท
1,000 บาทเท่านั้น
นะครับสามารถเป็นเจ้าของ
รถคันนี้ได้เลย
นะฮะมี
แล้วไม่แถมบัตรเติมน้ำมันเหรอ
ลืมนะลืม
เท่านั้นยังไม่พอนะคะ
โอ้ลืม <laughs> แถมอะไร
แถมบัตรเติมน้ำมันให้อีก500 บาทนาน 7 เดือน
7 เดือนนะครับผมนะ
จ้า
แถมจะมีตะวันแถมจนลืมครับนะ
จ้า แถมเยอะโพด
นะ ช่วยผ่อน7 เดือนให้ค่าน้ำมันอีก 7เดือน
เติมน้ำมันให้อีก 7 เดือน จ้า
โอ้ยโปรแบบนี้หาที่ไหน ต้องที่เลย
อันนี้คันนี้เอาใจพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะคะ
มาเลย
เอาไว้ไปใช้ทำกินได้เลย
4 ประตูเลยเสร็จก่อนเลย
ได้ดิ
เอาเลยแล้วแต่โอเคมานะ
ได้ 2,500 จ้า มา
คันนี้เป็นหน้าแชมป์นะครับผม
จ้า
เครื่อง 2,500 นะครับ
กระจังหน้าโครเมียม
อันนี้ติดเครื่องอยู่นะ
จ้า
นี่
ติดเครื่องอยู่
กระจังหน้ารอ
รอไปเลย
โครเมียม มีไฟตัดหมอกด้วย
จ้า
นะฮะคันนี้ มาจากกรุงเทพนะสวยๆเลย
จ้า ทะเบียนกรุงเทพ
นี่ล้อนี่อันนี้ล้อติดรถนะ
จ้า ขอบ 18 ป่ะเนี่ย
อันนี้เรียกว่าลาย RE 3 0เอ้ย
ขอบ 18
RP 1นะ
จ้า
จำลายผิด
จ้า
มันทำสีใหม่ตามจริงไอ้ล้อตัวนี้มันจะเป็นสีเทานะมันทำสีน้ำตาลไหมมาเลยดูคล้ายๆกับ RE 3 0 นะอันนี้จะเป็น RP 1
จ้า หรื อไม่ชอบล้อแม็กทำไง
ล้อเดิมไง
ล้อเดิมได้
ล้อเดิมยางเงิมเลี้ยงใช้งาน
จ้า จ้า จ้า
ลุยทุกสถานที่นะครับ4 ประตู
ได้เบิร์ด
ก็ใช้งานได้
ได้เหมือนกัน
นะครับแต่ถ้าแบบรอคันนี้เลย
ขอแค่ request มา
นะถ้ารอนี่คือแบบต้องล้อแม็กนะครับเทอร์โมนี่ต้องล้อแม็กแล้วนะฮะเดี๋ยวใส่ให้นะครับ
จ้า จ้าเอาไปเลยจ้า
T37 RP1 RE 30 C
428
C8 4ลายโอเคครับมา
จ้า
พี่ดูกระจกโครเมียมด้วยนี
กระจกโครเมี่ยมไฟเลี้ยวข้างให้ด้วย
นะฮะ รอนี่เดี๋ยวให้น้องนัดพาดูภายในรถนี่เป็นไง
จ้า เกียร์ธรรมดา
โอ้โห
5 speed นะคะ จอเป็นจอธรรมดา ระบบปรับ manual นะคะ แอร์เย็นฉ่ำเลย แล้วก็ไมล์190,000คันนี้ไมล์ 190,000 จ้า
190,000 โอเคไม้ตามนี้นะฮะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผม
จ้า จ้า
นะฮะ
ระบบปรับกระจกไฟฟ้า
นี่ไฟฟ้าจ้ะ
ฝั่ง นี้จ้า
นะครับ อันนี้ก็ประตูก็ไฟฟ้า
สติกเกอร์อยู่ครบเหมือนเดิมทุกอย่างนะคะ
อยู่นี่ ดูเม็ดโรงงาน
จ้า
โอ้โหโอ้โหนี่ฮะสวยงามครับผมรถไม่มีอุบัติเหตุนะรถสวยคันนี้นะครับผมสวยงาม
จ้า เอ๊ะมีเงาะมาจากไหน
ไม่รู้ว่าเป็นไงนะประตูไม่มีแกะไม่มีรอยนะครับสวยงามเลยนะครับเดี๋ยวมาดูประตูหลังบ้างนะครับอันนี้ประตูหน้านะครับนี่นะ
จ้า จ้า
ล็อกเปิดไม่ได้ <laughs> เปิดไม่ได้ครับผมสวยงามนะครับด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับสวยงามเลยนะครับนี่ฮะโอ้โหนะฮะ สวยจริงนะครับสวยจริงนะฮะของเรานี่แหกทุกบานนะครับเบาะก็จะเป็นเบาะผ้าแบบนี้นะครับ
จ้า
พวกบล็อกแม่แรงก็อยู่ด้านหลังนี้
ห้องผู้โดยสารกว้างมาก
นี่นะโอ้นี่นะครับ
โอ้โห
นี่นะครับบล็อกแม่แรงอยู่ข้างนี้นะฮะ
จ้า อยู่ตรงนี้เด้อ
นะครับนี่นะครับผมครบนะฮะ ก็เผื่อใครแบบว่า
ขาดเหลืออะไรก็เดี๋ยวเราจะ
ยางแตกอะไรหาไม่เจออยู่ข้างหลังนะครับ
เติมให้ จ้า นี่เบิ้งเลย
นี่ <laughs> อันนี้แถมไหมแถมไหม
แถม
แถมนะอันนี้คือล้อเดิมวีโก้นะครับผม
ไม่ถ้าไม่อยากได้แม็กก็เอาอันนี้ไปจ้า
นะ อันนี้ล้อแม็กนะครับมันติดรถมานะครับผมอยากได้แบบนี้ก็จัดแบบนี้
จ้า จัดให้เลย
นะครับอยากได้ล้อแต่งก็เอาล้อแต่งนะครับคันนี้เป็นเฮ้ยตัว G
จ้า อันนี้ไฟแตกไม่เป็นไร เดี๋ยวเราซ่อมให้นะคะ
ตัวท็อปสุด
จ้า
เพิ่งเห็นนะเนี่ย โอ้ยตัว
ตัวจีจ้า
G ตัวท็อปสุดนะครับไฟท้ายเรารุ่น
จ้า
Unlimited ไม่ต้องใส่กรอบ
จ้า ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวใส่ให้
<laughs> นะ ไปดูร้านอื่นครับเขารีวิวกันรถสวยๆนะครับของจ่านี่แบบว่ารถไฟตรงไฟแตก
รถมันเพิ่งเข้ายังไม่ได้เก็บงาน
<laughs> นะ
รีวิวแบบเรียวๆ
เปลี่ยนให้ฟรี
จ้า จ้า
นะเพราะว่ามันก็ใช้งานตามปกตินะรถเข้าใหม่ยังไม่ได้ผ่านการทำอะไรเลย
ใช่ แต่มันไม่ได้ชนหนักนะ
นะ
ไฟแค่แตกนิดเดียวจ้า
มันเป็นเรื่องปกติครับไฟแตกได้ครับนี่เดี๋ยวผมทำแตกเพิ่มเลยนะนี่
จ้า
<laughs> เดี๋ยวทำแตกเพิ่ม <laughs> มาดูฝั่งซ้าย
อย่าหาทำ
อย่าหาทำฝั่งซ้ายรถเดิมบางครับ
ล็อกอีกแล้วอ่ะ เปิดยังไง
ประตูล็อกเลย อ้าวงานเข้าเลยเดี๋ยวเปิดให้แป๊บนึง
ระบบไหนวะ <laughs> ดูเม็ดอาร์ตนะคะฝั่งนี้
ตัว G นะแต่ประตูเปิดไม่ได้
เม็ดอาร์ตเดิมอยู่ครบทุกเม็ดนะคะ ไม่มีร่องรอยของการเฉี่ยวชน ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ไม่มีนะจ๊ะ
จวดเลยจวดเลย
จ้า
มาออก เข้าประตูนี้นะครับรถตัว
<laughs>
G แม่แต่ว่าประตูเปิดไม่ได้
จ้า
<laughs> มาฝั่งซ้ายเป็นไงนัดสวยไหม
เปิดให้ดูทุกฝั่ง สวยงามตามท้องเรื่อง
ชอบแหกสายแหกต้องไป
รู้เรื่องกระเบื้องแตก จ้า สำหรับผู้ใดที่มักแหก
มา
ต้องจัดแล้วขั้นนี้
เดี๋ยวมาดู ในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับ
โอ้ย มีจมูกให้ด้วย ไม่ได้เสริมแม่ให้มา <laughs> จ้า
เอาไว้ ไม่ให้มา นะฮะ คันนี้เครื่อง 2005 สวยๆ
จ้า
นะครับก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับแทนเพจ
เป็นเครื่องเดิมๆหมดเลย แผ่นเพจ
สวยไหม
อยู่เหมือนเดิมนะคะสวย
สวยครับผมนะ
น็อตเนิร์ดร่องแก้มอยู่ครบเหมือนเดิมนะคะ
จ้ะ
คานก็คานเดิมจ้า
นี่เลขขาหน้าอยู่นะฮะ
อยู่นะจ้า
แล้วคันนี้ได้เบรก ABS ด้วย
จ้า
นะครับระบบความปลอดภัยมีให้นะครับผมสวยๆเลยนะครับตาโตต้าอยู่นะครับผมนะฮะ
จ้า จ้า
สวยงามมา
เครื่องไม่เยิ้ม
วันนี้ จวดเลยนะครับกับวีโก้แชมป์นะฮะ 2.5 นะครับ
G จ้า
ปีอะไร
ปี 2013 จ้า
นะ 13นะวันนี้เปิดราคาขายอยู่ที่
จ้า 474,000 บาทจ้า
474,000 บาทนะครับได้4ประตูไปขับรอๆโก้โก้เลยแล้ววันนี้เราให้ใช้เงินออกรถเพียงแค่
จ้า 999 บาท
1,000 บาทเท่านั้นนะครับจองกับน้องนัทจองกับจ่าเข้มได้เลยนะครับอย่างเสียมได้หมดเลยนะฮะเราบริการจองอะไรให้เลยนะครับลูกค้าไม่ต้องมาที่ร้าน
เท่านั้นจ้า จ้า จ้า จ้า
อยู่จังหวัดไหนก็ออกได้นะครับผมแล้ววันนี้โปรโมชั่นของเราสุดพิเศษมากมายบานตะไทยโอ้โหเยเคสนะครับ
จ้า จ้า จ้า
<laughs> นะวันนี้เราช่วยค่างวดงวดละ 3,000 บาทนั้น
7 เดือน
โอ้นะฮะวันนี้จากค่างวดปกตินะครับผม 9,400 บาทไม่ต้องผ่อน
จ้า
นะปีนี้
ทั้งปีเอาไปผ่อนเพียงแค่ 6,400 บาทเท่านั้นจ้า
โอ้ยนะฮะผ่อนแค่
จ้า
6,400 หมดปี
จ้า
64 นะครับ 65 ปีหน้าค่อยผ่อนราคาเต็มที่
9,400 บาทเอาไปเลยสบายกระเป๋ามาก
<laughs> สบายสบายนะครับ4ประตูผ่อน 6,000 เหรอในตัวท็อปด้วยนะ
จ้า จ้า
วีโก้แชมป์ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าแบรนด์ต่ำนะเป็นแบรนด์หลักเลยโตต้า
ได้ตัวท็อปไปเลยจ้า เป็นแบรนด์หลักโตโยต้า
นะครับแล้วจอวันนี้ค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้
ฟรี
ภาษีให้ประกันให้
ฟรี ฟรี
น้ำมันเต็มถังให้ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ถ่ายกองเหลวให้นะครับตีฟิล์มรอบคันให้นะครับเติมน้ำมันเต็มถังเติมยัง
ฟรี ฟรีจ้า ฟรี ฟรี ฟรี
เติมแล้ว
เติมแล้วเติมแล้วเดี๋ยวเติมอีก
<laughs> นะส่งรถให้ถึงบ้าน
ฟรี
บริการทำสัญญาฮอดบ้าน
ฟรี
นะช่วยผ่อนอีก
เดือน
7นะครับบัตรเติมมันอีก
7 เดือน
นะครับผมรับประกันอีกหนึ่ง
ปีเต็ม
ไปยัง
W Smart อีก 1 ปีเต็มจ้า
<laughs> ลืมนะครับเยอะเกินนะฮะใครจองวันนี้บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนกับโปรโมชั่นสุดพิเศษมากมายอ่ะ
จ้า จ้า จ้าโปรแรงแซงทางโค้ง
แซงแบบปวดเลยนะครับโควิดมาเงี้ยแซงเลย
จ้า
นะเอ้า
<laughs> จ้า
ฝากนะถึง FC เลยครับผม
ฝาก FC ที่อยู่ทางบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook หรือ YouTube นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วถ้าเกิดกดแชร์ไป ได้นำเพื่อนให้มาซื้อกับเราได้ รับค่าแนะนำทางการตลาดไปเลย
3,000 บาท
3,000 บาท แล้วก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่องทาง YouTube ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา ส่วน FC ท่านไหนที่เข้ามาร่วมสนุกใต้คอมเมนต์กับพวกเรานะคะลุ้นจับแจกเสื้อ FC ไปเลย 1 ตัวจ้า แบบนี้เด้อ
จวดเลยนะแจกเลยนะคนละตัวครับผมนะใครที่สนใจวันนี้มานะหนึ่งเดียวเท่านั้นจองก่อน
จ้า จ้า ได้สิทธิ์ก่อน
จองทีหลังนั่
นั่งรอไปเลย
งรอจ้าแก้วนะฮะใครได้มาแล้ว
<laughs> จ้า
1,000 บาทครับน้องนัตตี้กับจ่าเข้มจัดให้
จ้า
จวด
จ้าชวด